ครับ
ข้อมูลจบไปแล้วนะคะสำหรับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะคะ
ก็เราผมว่าอย่าหลงประเด็นนะฮะประเด็นเนี่ยก็คือว่าเงินมันหายไปออกจากบ้านเราไปแสนสองหมื่นล้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันไม่กลับมาเลยไง
อ๋อพี่นิพนธ์รอเงินนอกอยู่อ่ะ
ไม่ไม่เราไม่ใช่รอเงินนอกคือเราต้องมีเงินในเนี่ยเข้ามาแทน
อืมเดี๋ยวอัดเข้ามาแล้ว
ผมคิดว่าเขาไม่มานะ
มา
เขาเขายังไม่มานะครับ
มา
มาก็เป็นปีหน้าปีนี้ไม่มาหรอกปีนี้ยังไม่มาหรอก
มาตอนนี้ละ <laughs> มา
นะครับเพราะว่าทางยุโรปอเมริกาเขายังขึ้นได้ดีอยู่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาให้ดู
นะครับ เดี๋ยวเขาต้องพักทางนู้นก่อนแล้วแล้วเข้ามา
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับถามว่าเขามีของขายไหมไอ้มีมีแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะขายเลยจนน่าเกลียดอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องประคองไว้
อืม
มันก็จะไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับหุ้นของเราก็เปลี่ยนตัวมาอย่างวันนี้ก็เป็นบางกอกแลนด์ที่พูดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือคือหุ้นที่กราฟสวยนะจะมี True B-Land นะฮะ
ค่ะ
บี ที เอส อย่างเงี้ยนะครับเรียกเรียกหุ้นที่เป็นกราฟเป็นขาขึ้น
ค่ะ True
นะครับมี True B-Land บี ที เอส เราก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นแบบไทยๆถูกไหมฮะ
อืม
เมื่อก่อนก็มีแจ๊สตัวแจ๊สก็โดนหักไปแล้วนะฮะแจ๊สก็เป็นกราฟไม่สวยแล้ว
<laughs> อืม
นะครับเท่าที่เห็นเห็นอยู่แล้วก็มี ที เอ็ม บี ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นหุ้นกราฟสวยนะฮะ
อ๋อเยอะนะวันนี้เยอะอ่ากราฟมันสวย คุณพี่นิพนธ์พูดถึงกราฟ
กราฟกราฟกราฟเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
อืม อืม
อย่างอย่าง บี ที เอส นะครับก็ถ้าเป็นภาพนี้ปิดแถวนี้เก้าบาทสี่สิบก็ถือต่อได้อีกวันหนึ่ง
สิบบาทนะ
อ่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่รู้มีก็
<laughs> อย่าไปเอาราคาที่พูดนะคุณผู้ชม <laughs> ไอเราอยากได้เขาไม่ให้ละ
ก็มีราคานะราคานี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ราคาผมนะฮะเป็นราคาของ
ค่ะ ราคาเราอยากได้
ราคาของ
นักลงทุน
อ่าโบรกเกอร์หนึ่งแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีสิบบาทแปดสิบ
ค่ะ
ออกมาเมื่อเช้านะฮะโบรกเกอร์หนึ่งนะฮะให้สิบบาทแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ True สิบสี่บาทห้าสิบจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอง
เออก็มีมาเนี่ยฮะแต่อย่าไปดูเป้ามันมาก
ค่ะค่ะ <laughs>
เราก็ดูว่า บี ที เอส นะอย่าเป็นโดจีนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าเป็นแท่งแดงนะ
ยังสวยอยู่แท่งยังสวยอยู่
เออแท่งนี้ยังสวยอยู่ยังถือต่อได้แต่ดูจนถึงปิดตลาดนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าปิดเก้าบาทสามสิบอันนี้ไม่ดีนะครับถ้าปิดเก้าบาทสี่สิบยังดีอยู่นะฮะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ก็ตามกราฟไปเรื่อยๆนะครับ
ตามกราฟ
ไม่รู้จะตามอะไร
อืม เอ พี่นิพนธ์อืม มันยังไม่จบนะ เรื่องราวของในประเทศรู้อะไรหรือเปล่านะ
คือจริงๆแล้วเราเราดูแบบนี้นะฮะเวลาเราดูเราดูว่าสาเหตุที่หุ้นมันลงเพราะอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆหุ้นมันลงอ่ะมันมีเหตุหลายเหตุ
ค่ะ
นะครับแต่เหตุหลักก็คืออะไรเหตุเหตุจริงๆแล้วที่มันลงจริงๆคืออะไรไงเราเห็นต่างชาติขายตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมกำลังบอกคุณม่อนว่าฟิลิปปินส์โดนทุบเละไปแล้ววันนี้
อืม อืม หนักเลยเนาะ
อ่าทุบทุบหลุดเลยถ้าหลุดหนึ่งสามแปดศูนย์เราเนี่ยฟิลิปปินส์ถูกทุบหลุดไปแล้ว
อืมอืม
หนึ่งตลาดเพราะฟิลิปปินส์มีมีปัญหาเรื่องอุทกภัยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็จาการ์ตาเนี่ยกำลังโดนทุบอยู่
โอ้เหรอ
นะครับเพราะฉะนั้นเราดูเนี่ยก็คือว่าประเด็นก็คือว่าคือเราอย่าไปหลงประเด็นว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องภายในประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม ได้ค่ะ รอเงินนอกเนาะ
คือคือเราอย่าไปหลงประเด็นว่ามันเป็นแค่ในประเทศนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วมันก็คือมันเป็นเรื่องของเงินไหลออก
ค่ะ
เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปหลงประเด็นว่าเดี๋ยวจะมีเรื่อง กฎหมายเลยนะครับ สองล้านล้านเข้าเข้าศาลรัฐธรรมนูญอะไรอีกเราก็จะหลงประเด็นไปหมดนะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเงินมันออกไปแล้วเงินไม่มา
อ่า
เงินไม่มาเนี่ยก็คือว่าคือต่างชาติเนี่ยเขาขายแล้วเนี่ยเขาไปเขาขายทั้งภูมิภาคของทิปเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
ทั้งย่านเลยนะคะ
ใช่คราวนี้ที่อินโดนีเซียน่ะอาจจะรับไม่อยู่ก็ได้เพราะว่าเขามีเงินเฟ้อถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นเศรษฐกิจเขาไม่ดีแต่ของเราเนี่ยเราไม่มีไง
อืม
เราก็พยายามรับของเราอยู่อยู่แถวๆเนี้ยพันสี่เนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้ารับอยู่มันก็นั่นไปส่วนส่วนเรื่องของในประเทศนะเรื่องการเมืองอ่ะมันไม่มีวันจบหรอกคุณม่อนมันยิ่งกว่าเรื่องของโอ้ยละครว่าไปเรื่อยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่วันนี้ที่ที่ที่เราฟังศาลรัฐธรรมนูญออกมาก็คือเป็นบรรทัดฐานเป็นบรรทัดฐานที่ดี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะต้องทำยังไง นะครับก็ก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าทำแบบนี้อีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นบรรทัดฐานที่ดีนะครับ
เนาะอืม
ก็น่าจะเกิดความเชื่อมั่นขึ้นนะครับสำหรับคำพิพากษาที่ออกมาแบบนี้นะครับทำให้มีความเชื่อมั่นในระบบการปกครองมากขึ้นใครจะมาเผด็จการรัฐสภาก็คงจะ
ไม่ได
ไม่ได้นะฮะ
้ อืม ก็ถูกต้องเนาะ
อันนี้ก็ต้องรับฟังกันนะครับ
แล้วคนที่ทำอะก็ต้องรับผิดชอบด้วย
อ่านี่ก็ต้องต้องต้อง การรับผิดชอบเนี่ยมันอยู่ที่การละอายใจ
ค่ะ ลาออก
มันอยู่ที่ละอายใจ
<chuckles>
เขามีความละอายใจไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมว่าถ้าละอายใจเนี่ยคือต้องไม่กล้าทำตั้งแต่แรกผมว่ามันต้องเปลี่ยนนะครับประเทศมันต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าจุดอ่อนสุดของบ้านเราก็คือเรื่องของกระบวนการปกครองเนี่ยการบริหารราชการแผ่นดินโดยการการใช้ระบบแบบเนี้ยนะครับคือคนแบบเนี้ยคนไม่ทราบว่า
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จบอะไรกันมานะฮะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือมันต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ
เนาะ ก็ว่ากัน
เราก็พูดเรื่องการเมืองก็พูดไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยรวมนะครับไม่ได้ว่าใครเพราะว่าการเปลี่ยนเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เปลี่ยนยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องผลประโยชน์นะครับเราเราดูเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
คือ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นก็เป็นเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่จะทำให้ให้เศรษฐกิจนะมันสภาพคล่องมันหมุนเวียนได้นะครับคือถ้าตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยมันก็จะมีสภาพคล่องหมุนเวียนในห้างสรรพสินค้าได้แต่ถ้าตลาดหุ้นมันเป็นแบบนี้นะครับ
อืม อืม
มันก็ยิ่งจะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ <laughs> แล้วมันก็จะมันก็จะพันน่ะนะฮะมันจะพันไป
เดี๋ยวฮะ ให้ตายใจกันหมดนี่แหละ
ผมผมอยากจะสื่อนั่นเองว่าเราเราต้อง
ค่ะ โอ้ สี่ห้าละ
อย่าไปกังวลนะครับว่าหุ้นมันลงเพราะเรื่องการเมืองผมสรุปว่าไม่ใช่หรอก มันเป็นเหตุที่เป็นตัวจุดนั่นเองประเด็นหลักก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีสองล้านล้านแล้วเนี่ยก็คือว่าแล้วสองล้านล้านเนี่ยครับ มันก็ทำถ้ามันผ่านไม่ถือว่าผ่านกฎหมายผ่านศาลรัฐธรรมนูญไปได้นะมันก็จะทำให้ภาพของของต่างต่างประเทศที่มองมาในเศรษฐกิจบ้านเราว่าที่คุณบอกคุณจะโต
ค่ะ
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออมันมีความเป็นไปได้
อ่ะ มา
เอออย่างเงี้ยนะครับ ให้คิดไปทางนี้ดีกว่านะครับ
เมย์ พี่นิพนธ์สองวันเท่านั้นนะสองวันเท่านั้นนะหุ้นไทยขึ้นหรือลง
ก็จริงๆวันนี้มันต้องขึ้นใช่ไหมเมื่อเช้ามันก็ขึ้นนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันลง เสร็จ <laughs> แล้วมันก็ลง
<laughs> แล้วเอาไงคะ
ก็เออใช่ แต่ดูในภาพของของสัปดาห์นี้ก็ดูว่าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีเพราะไปเปิดไฮใช่ไหมแล้วแล้วตอนนี้มาอยู่ที่โล
ค่ะเมื่อเช้าใช่ไหมคะเมื่อเช้าอืม
แล้วมีเวลาสองวัน สองวันก็คือว่า
สองวันเท่านั้น
สองวันถ้าไม่ขึ้นไปไปข้างบนเนี่ยพันสี่ร้อยยี่สิบอ่ะมันก็บอกว่ามันอ่อนแอ
ค่ะ อืม
มันอ่อนแอมันก็ต้องลงไปเทสพันพันสี่ร้อยหนึ่งอะไรนะครับ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้
ในในสัปดาห์หน้าไปถึงสัป เอ่อหรือพันสามร้อยแปดสิบลงไปเทสแล้วอยู่ไหมนะฮะ
พัน ค่ะค่ะ
ก็อย่าไปเลียนแบบฟิลิปปินส์ <laughs> อย่าไปเลียนแบบแล้วกัน
อืม
เลียนแบบไม่ดีแน่ๆ
ค่ะสองวันน่ะคุณผู้ชม <laughs> ขึ้นต่อ
ผมผมดูแปลกๆหุ้นบางตัวอย่างปตทนะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองวันน่ะคุณผู้ชม
มีมีขายแถวนี้เยอะมาก มีขายแถวนี้เยอะมาก
อืม
สามร้อยหกเนี่ยขายแบบว่าเอาเป็นเอาตายเลยนะฮะ
มี ค่ะ
ขายขายเยอะ
สองวันน่ะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีอะไรเด็ดมากกว่านั้น
มีอะไรคุณม่อน
ตามตามรายการ Business Line สิ
คือเราดูเทคนิคนะครับหลุดพันสามร้อยแปดสิบมี
อืม ค่ะค่ะ
volume เราก็ขายเยอะถ้ามันหลุดแล้วไม่มี
ของ
volume นะครับเราเราก็ขายน้อย
ของพี่นิพนธ์นี้พันสาม พันสามร้อยแปดสิบนี่แนวรับหนักตอนนี้หรือว่าแนวรับแบบธรรมดาคะ
ใช่ อ่ะจริงๆมันก็บอกว่ามันก็ลงไปไปพันสองร้อยหกสิบได้ถ้ามันหลุด
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าจะมาถามผมว่าแล้วมันจะพังลงไปพันหนึ่งไหมไม่พัง
อืม อืมอืมอืม
มันไม่หลุดลงไปในในในผมดูในแง่ของอ่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับของประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะพังแต่ถ้าไม่มีสองล้านล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
มีโอกาส
อืม
มีโอกาสหลุดลง ลงไปแล้วก็ตัวใครตัวมันนะถ้าอยากได้แบบนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าอยากได้การ อำนาจในการปกครองประเทศแต่มันพังไปเลยก็เอา
เฮ้ยไม่พอเริ่มต้นใหม่ได้
นะครับ
ประเทศก็เป็นประเทศไทยแหละแม่คิดอะไร
ก็ ใช่ประเทศไทยก็คือประเทศไทยนะฮะ
เออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนใหม่คนใหม่เข้ามา อืม
ก็ว่าไปนะคือผมเนี่ยไม่ฝักใฝ่นะใครจะมาก็ได้นะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะฮะแต่
อุ้ยพี่พี่ไปไปดูฝักไฟไอตัวทีเฟกให้หน่อยเร็วๆเก้าหกหนึ่งแล้ว
ทีเฟกก็แต่เรายังไม่หลุดเก้าห้าสี่นะครับ
โอ้ยเสียวอ่ะ
ไม่หลุดเก้าห้าสี่ก็ยังก็ทำ เอ บี ซี ครบนะครับถ้าหลุดก็ไม่ดีก็ก็ไปที่เก่าเก้าสี่ศูนย์นะฮะ
<laughs>
ก็ก็ลงมาจากขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์ก็ขึ้นไปตั้งเยอะไม่ใช่เก้าแปดสองใช่ไหม
อืม
ก็เข้าขึ้นไปสี่สิบจุดนะ
อืม
สี่สิบจุดตอนนี้ก็ลงมายี่สิบจุดนะ
อ๋อค่ะ
เออเขาลงมาให้แล้วไอ้คนที่ไป short ข้างล่างเนี่ยนะครับ
อืม
short ไว้ข้างล่างนี่ก็เอา short ไว้ก็อย่าไป short เพิ่มนะ
อืม
เขาลงให้ก็ปิดปิดซะเพราะตลาดมัน sideway นะครับ
อืมอืมอืมใช่ใช่
กรอบล่างเนี่ยเป็น long กรอบบนเนี่ยเป็น short
ใช่เลย
นะครับกรอบก็อยู่ที่ตรงนี้แหละเก้าแปดศูนย์นะฮะ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดแปดแล้วก็ข้างล่างก็เก้า เก้าหกศูนย์ เก้าสี่ศูนย์นะฮะ
อืม
sideway อยู่แถวนี้ปวดหัวนะฮะเอาเป็นว่าใคร
อืม
short long แถวเก้าแปดศูนย์นะกำไร กำไรทั้งคู่ถ้าทนได้
อืมก็เอาแค่สิบยี่สิบจุด
เออเก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยจะ short จะ
ค่ะ
long อย่าทำอะไรทำเถอะ
ค่ะทองคำ
เดี๋ยวก็ขึ้นไปให้กำไรเดี๋ยวก็ลงมาให้กำไรอ่ะ
ทองคำค่ะ
ไม่ไปไหนนะครับ
ทองคำค่ะคืนนี้ค่ะ
ทองคำก็มีแนวโน้มนะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับคือจะเป็นลงนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เราให้ความเห็นไว้ใช่ไหมครับว่า เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มีมีอะไรหลุดไหม ก็ เรายังมองลงอยู่นะครับเรายังมองเมื่อเช้าก็คือหนึ่งสองแปดสี่นะครับ
หนึ่งสอง
เป็นจุด short แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองแปดสี่เป็นจุด short หนึ่งสองเก้าสี่นะครับเป็นจุด stop loss นะฮะใช่หรือเปล่าผมดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็น short นะคะสำหรับทอง
เป็นเด้ง short อยู่นะฮะแล้วก็
เด้ง short นะคะ
คือเราเราจะมั่นใจอ่ะนะฮะว่ามัน short ที่เรา short แล้วถูกนะฮะ
หนึ่งสองเก้าห้า
สมมติว่าเช้าเนี่ยเรา short ไว้ที่ดีสุดก็หนึ่งสองเจ็ดหกใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราจะมั่นใจว่าที่เรา short ไว้ถูกก็เห็นหนึ่งสองหกแปด ถ้าเราเห็นหนึ่งสองแปดแสดงว่าที่เรา short ไว้ถูก นะครับแต่ถ้าไม่ถึงนะก็กังวลต่ออีกวันหนึ่งแต่ยังเป็น
อืม
short อยู่นะฮะ
ค่ะเป็น short เป็น short นะฮะ
ยังยังไม่เป็นยังไม่ใช่ long นะครับแล้วก็ stop loss ก็ยังเป็นที่เดิมอยู่สำหรับขา
เดี๋ยวหลังไมค์ สองม้วน
short ที่ short มานะครับหนึ่งสองเก้าห้านะฮะเป็น stop loss อยู่
หนึ่งสองเก้าห้า ค่ะอัน เดิมตัวเดิมฮะตัวเดิม
แต่เรามองลงนะฮะแต่ถ้าบอกทางนะครับเวลาเล่น future เราบอกทางเรามองว่าทางยังลงอยู่
ค่ะค่ะได้ได้ได้
นะครับแล้วถ้า ถ้าหลุดพันสองร้อยห้าสิบก็ขา short ก็คือสวรรค์ของขา short
มามา
คือคงได้เยอะนะฮะ
ได้เลย
แต่ตอนนี้ยังนะฮะ
ยังค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาพี่นิพนธ์หลังไมค์หลังไมค์ก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเอ้ยไม่ต้องค่ะเดี๋ยว
ได้ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณธีรศักดิ์ก่อน